สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนแมนยูยิ้มนะครับ4ทีมสนใจจะดันซานโชเสริมทัพซีซั่นหน้า ยังเนื้อหอมอยู่เชลซีนะครับไม่สนซื้อขาดไม่เป็นไรแมนยูยังพอยิ้มออกหลัง2ทีมดังจากอิตาลีพร้อมร่วมวงแข่งขัน กับเลเวอร์คูเซ่นและดอร์ทมุนด์เพื่อดึงจาดันซานโชไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะ ลาซิโอและโรม่านะครับ2สโมสรชั้นนำในศึกกัลโช่อิตาลีเป็น2ทีมล่าสุดที่สนใจคว้า เจดอน ซานโชปีกแมนยูไปเสริมทัพในฤดูกาลหน้าแล้วนะครับตามการรายงานจากทีมทอล์กสื่ออังกฤษเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 27 มีนาคม ในเวลานี้นะครับซานโชในวัย 25 ปีย้ายจากแมนยูไปเล่นกับเชลซีแบบยืมตัวหลังหมดอนาคตในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเพราะมีเรื่องไม่ลงรอยกับเอริกเทนฮากอดีตผู้จัดการทีมคนก่อนและไม่ได้อยู่ในแผนการนำทีมของโรเบน อมริมกุนซือคนปัจจุบัน ช่วงแรกซานโชทำงานได้ดีเยี่ยมกับเชลซีแต่หลังๆเริ่มฟอร์มตกโดยในปี 2005 ยังยิงไม่ได้เลยและทำได้แค่1แอสซิสต์ส่งผลให้มีข่าวลือว่าสิงห์บลูไม่ขอซื้อขาดในราคา 25 ล้านปอนด์ประมาณ 1,100 ล้านบาทโดยยินดีที่จะจ่ายค่าชดเชยให้กับแมนยู 5 ล้านปอนด์ ประมาณ 220 ล้านบาทเพื่อยกเลิกออปชั่นขณะที่แมนยูนะครับหวังปล่อยจาดันซานโชในช่วงซัมเมอร์นี้โดยแม้เชลซีจะไม่ซื้อขาดแต่ก็ยังมีอีก4สโมสรที่อยากจะได้คือโรม่ากับลาซิโอรวมถึงไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น และโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อดีตต้นสังกัดเก่าในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันด้วยนะฮะโอ้โห ช็อกยิ่งกว่าช็อกด่วนถกต่อสัญญาสมัยล้มเหลวอีกแล้วแมนยูตั้งราคาขายคอบบี้เมนูแล้วนะฮะ มีแววลาทีมสุดๆไม่อยากอยู่แล้วสื่อเมืองแมนเชสเตอร์นะครับเปิดเผยว่าแมนยูตั้งราคาขายคอบบี้เมนูเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากการเจรจาต่อสัญญาใหม่กับกองกลางดาวรุ่งล้มเหลวมาโดยตลอด แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะฮะรายงานเมื่อวันที่ 27 มีนาคมว่าแมนยูได้เจรจาขยายสัญญาใหม่กับเมนูมานานเป็นปีแล้วนับตั้งแต่เดือนมีนาคมปี 2024 แต่จนถึงณตอนนี้นะครับทั้งสองฝ่ายยังตกลงกันไม่ได้ทำให้ดาวเตะทีมชาติอังกฤษมีแววถูกขายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ นอกจากจะต่อสัญญากับเด็กปั้นในวัย 19 ปีไม่สำเร็จแล้วเมนูเองก็ไม่มีตำแหน่งตัวจริงภายในทีมเช่นกันนับตั้งแต่ที่โรเบน อมริมย้ายมาคุมทีมโดยนายใหญ่โปรตุเกสจับเขาลงเล่นในหลายๆตำแหน่งทั้งกองกลางและหมายเลข 10 รวมถึงเคยส่งเขาเล่นเป็นกองหน้ามาแล้วด้วยในเกมบู๊กับพาเลซ เกมที่เล่นกันในโอลด์แทรฟฟอร์ดในเดือนกุมภาพันธ์นะฮะจากสถานการณ์ดังกล่าวนะครับที่ไม่มีความแน่นอนภายในทีมของเมนูทำให้แมนยูพร้อมขายเขาทิ้งในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีการตั้งราคาขายเอาไว้ที่ 70 ล้านปอนด์ราว 3,080 ล้านบาทโดยสื่อได้ดังกล่าวเสริมอีกด้วยว่าที่ปีศาจแดงพร้อมขายเมนูเนื่องจากสโมสรยังต้องการประคับประคองสถานภาพทางด้านการเงินให้อยู่ภายใต้กฎกำไรและความยั่งยืนและอีกทั้งการขายเด็กในอะคาเดมี่ของสโมสรแลกกับการรับเงินก้อนโตจะเข้าข่ายได้รับผลกำไรแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยด้วยนะฮะโอ้ ถ้าขายจริงน่าเสียดายนะครับแต่ค่าตัว70ล้านปอนด์ก็ถือว่าแพงอยู่เหมือนกันนะครับที่จะซื้อได้ก็มีแต่เรอัลมาดริดปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับแล้วก็ทีมที่ร่ำรวยนะครับในลีกซาอุดิอาระเบียนะจ๊ะเพราะดูแล้วนะฮะน่าจะขายแล้วครับถ้าเป็นแบบนี้นะฮะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงด้วยนะครับ แฟนแมนยูจงพึงระวังเอาไว้โอนาน่าโวสนั่นเคยเมินซบ2ทีมดังพรีเมียร์ลีกก่อนที่จะลงเอยกับแมนยู ปาติโท ให้รักเขาไว้เยอะๆนะครับเพราะเขาเคยปฏิเสธทีมดังของพรีเมียร์ลีกมาแล้วเพื่อมาซบแมนยูนะจ๊ะ อองเดโอนาน่านะฮะในด่านจอมคอนเทนต์ของแมนยูโวสนั่นเคยปฏิเสธการย้ายซบ2ทีมดังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเพื่อมาซบแมนยูอองเดโอนาน่าผู้รักษาประตูทีมชาติแคเมรูนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดใจนะฮะเคยได้รับการติดต่อจาก2สโมสรยักษ์ใหญ่ชื่อดังในศึกพรีเมียร์อังกฤษอย่างเชลซีและอาร์เซนอลสมัยที่ยังค้าแข้งอยู่กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแต่สุดท้ายตัดสินใจเลือกซบปีศาจแดงเพราะเป็นหนึ่งในสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลก โอนาน่ากล่าวว่าผมเคยได้รับการติดต่อจากเชลซีและอาร์เซนอลมาแล้วแต่ผมไม่สามารถปฏิเสธแมนยูได้เลยเพราะแมนยูคือหนึ่งในสโมสรที่ดีที่สุดในโลกและเป็นหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อมาถึงที่นี่ผมแทบไม่ต้องคิดเลยเมื่อมีสัญญาเข้ามาและมีข้อเสนอยื่นเข้ามาให้กับผมผมพูดได้เลยว่าแมนยูพรีเมียร์ลีกไปกันเลยสำหรับโอนาน่าปัจจุบันครองตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งของแมนยูอย่างต่อเนื่องลงผู้รักษาไปแล้ว40นัดรวมทุกรายการในฤดูกาลนี้นะฮะ ด่วนพลิกลิ้นพร้อมสู้ต่อโอนาน่านะครับไม่คิดย้ายหนีแมนยูแม้ได้ข้อเสนอจากทีมลีกซาอุอองเดโอนาน่านะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งของแมนยูยันไม่คิดย้ายทีมในช่วงเวลานี้ แม้จะมีข้อเสนอจากทีมในลีกซาอุดิอาระเบียตามการรายงานจาก ESPN Sport และด้านชาวแคเมรูนนะครับย้ายจากอินเตอร์มาอยู่กับปีศาจแดงตั้งแต่ปี 2025 ด้วยค่าตัว 43.8 ล้านปอนด์และยึดตำแหน่งมือหนึ่งมาโดยตลอดแต่มีรายงานว่าเขาได้รับความสนใจจากทีมดังในลีกซาอุดิอาระเบียที่ต้องการดึงตัวเขาไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวของ ESPN Sport เปิดเผยว่าโอนาน่ายังคงต้องการเฝ้าในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไปเว้นแต่ว่าสโมสรจะแจ้งว่าเขาไม่อยู่ในแผนการทำทีมของรูเบน อโมริมแล้วสถานการณ์เรื่องผู้รักษาประตูของแมนยูในการหน้ายังคงคลุมเครือโดยนอกจากโอนาน่าที่ได้รับความสนใจจากทีมในลีกซาอุดิอาระเบียแล้วทอมฮีตันมือสามของทีมก็จะแขวนถุงมือหลังจบฤดูกาลนี้อีกด้วยขณะที่อัลไตบายินเดียก็มีข่าวเรื่องการย้ายออกจากทีมเช่นเดียวกันเพื่อโอกาสติดทีมชาติตุรกีไปลุยสู้ศึกฟุตบอลโลกนะฮะโอ้ กับแมนยูไหมอันโทนี่เปิดอกหนล่าสุดชวนให้คิด เปิดใจถึงอนาคตอันโทนี่นะครับไปทีมแมนยู เปิดใจผ่านสื่อนะฮะล่าสุดถึงอนาคตการค้าแข้งในซีซั่นหน้าหลังย้ายมาสร้างชื่อกับเรอัลเบติสได้อย่างน่าทึ่งภายใต้สัญญายืมตัว อันโทนี่นะครับดาวเตะเซมบับบราซิลถูกแมนยูในยุคของเอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์ดึงตัวมาจากอาแจกอัมสเตอร์ดัม ย้ายมาร่วมทีมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยค่าตัวมหาศาลสามารถพุ่งขึ้นไปสูงสุดถึง 86.3 ล้านปอนด์หรือประมาณราว 3,797 ล้านบาทในช่วงซัมเมอร์ปี 2022 แต่เจ้าตัวประสบกับความยากลำบากในพรีเมียร์ลีก กระนั้นก็ดีหลังถูกปล่อยให้กับเรอัลเบติสยืมตัวไปใช้งานจนจบซีซั่นนี้อันโทนี่สร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นจากการยิงมาแล้ว 4 ลูกและ 4 แอสซิสต์เพียงแค่การลงเล่น 11 นัดจนเชื่อว่าทีมลูกหนังของลิงกระทิงดุพร้อมเซ็นสัญญาถาวรกับเขา ล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ 27 มีนาคมสตาร์ชาวเมืองกาแฟเปิดเผยกับดาซานถึงอนาคตการค้าแข้งให้กับแฟนบอลได้ฉุกคิด หากพวกเขาจ่ายเงินมากขนาดนั้นเพื่อคุณมันก็เป็นเพราะคุณมีความสามารถและมีคุณภาพไม่ว่าผมจะไปที่ไหนผมจะพูดถึงแมนยูในแง่ดีเสมออันโทนี่เอ่ยผมซาบซึ้งสโมสรและเอริกเทนฮากสำหรับประสบการณ์การคว้าแชมป์ที่เราสัมผัสมาร่วมกันและสำหรับทุกสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ผมมีเวลาที่ยากลำบากที่นั่นแต่มันเป็นเรื่องที่ดี ผมคิดว่ามันทำให้ผมเป็นอย่างที่ผมเป็นในทุกวันนี้ได้สนุกกับตัวเองผมมีความสุขกับที่นี่มากอันโทนี่ตอบข้อสอบถามถึงเหตุผลที่เขาไปได้สวยกับเรอัลเบติสด้วยว่าน่าจะเป็นเพราะวัฒนธรรมในสเปนคล้ายกับบ้านเกิดของเขาผมพบตัวเองแล้วมันก็น่าแฮปปี้ผมต้องการให้ครอบครัวของผมแฮปปี้เช่นกันแต่ละวันที่ผ่านไปผมพบว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดของผม ผมสนุกกับเมืองนี้รวมทั้งสโมสรและทุกสิ่งมันทำให้ผมนึกถึงหลายอย่างในบราซิลทั้งแสงแดดอาหารและผู้คนทั้งหมดนี่มีความสำคัญสำหรับผมอย่างที่ผมคุ้นเคยกับมันนะฮะโอ้โห ก็เจอที่ดีๆก็อยู่นั่นแหละนะครับ สำหรับอันโทนี่นะฮะ นี่คือสงครามแมนยูนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้านะครับ ของวันที่ 28 มีนาคมนะครับ